สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างนนท์ครับนี่ครับบรรยากาศวันนี้พามายามบ่วงดักหนูนะครับวันนี้ วันนี้ใส่ไว้ประมาณ สิบหลังครับ ข้าวกำลังสุกครับ ไม้ธรรมชาติครับ ไป ดูกันครับ มันจะมีตัวไหมครับ ไปลุ้นกัน ข่าวก็สุกแล้วครับบรรยากาศ ท้องทุ่ง นี้เขายังไม่เกี่ยวนะครับความเดิน นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตอนเป็นช่วงๆไปครับ ถึงหมายที่เราใส่บ่วงแล้วครับเดินดูครับ ว่ามีตัวหรือไม่ครับ ไม่โดนนะครับนี่ครับทางที่ผมใส่ ไม่วิ่งฮะ ดูคันต่อไปครับ โอ้โหตัวนี้รูดครับตัวนี้ท่านผู้ชมรูดครับลงตัวนี้ ตัวนี้วิ่งอยู่ครับรูด ตัวนี้ก็วิ่งกันครับท่านผู้ชมดูครับเหยียบบ่วงเลย อ่าครับเนาะ ผมใส่ไว้นี่ครับ นี่ครับบ่วงหายแต่ได้ยินเสียงครับนี่ครับเสียง อยู่นี่ครับนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมอ๋อเดี๋ยวผมอนุญาตออกก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับผมตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวมาคนเดียวลำบากหน่อยท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ตัวแล้วครับ นี่ครับ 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 มาแล้วครับแต้มแรกครับของปีครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับแต้มแรก เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เต็มเลยครับ ไม่พลาดครับ นี่ครับ เข้าไปพัน นี่ครับหมาย ทางครับ นี่ครับทางของครับไปครับสุดยอดครับ เอาละครับนะครับเหลืออีกเดี๋ยวค่อยดูหมายต่อไปต่อครับ